สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้มาพ้อกันอยู่นาเฮียนน้อยครับ มาพ้อกันอยู่นาเฮียนน้อยมื้อนี้ มาเฮ็ดกระท่อมอยู่นานี่ กระท่อมหลังเก่ามันก็มีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ดีปานใด ผมเลยสิเฮ็ดขึ้นอีกหลังหนึ่ง ก็หลังใหญ่เติบอยู่ครับ เสา 6 ต้น พาพี่น้องมาเริ่มเฮ็ดจากตีผังเลยครับ การตีผังสร้างบ้านก็ถือว่าบ้านหลังนี้บ้านน้อย หลังใหญ่เติบ <laughs> บ่แม่นกระท่อมนาแล้วครับ มันบ้านชัดๆแล้วนี่ หลังใหญ่ปานนี้ แล้วสิพาพี่น้องเริ่มจากการตีผังเลยครับ ที่จริงผมก็ตั้งเสาแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมสิพาพี่น้องเริ่มจากการตีผัง เฮ็ดวิธีตีผังให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนั้นมันฝนตกฉุกละหุกโพดเลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยสิถ่ายมื้อนี้ เดี๋ยวเรื่องตั้งเสา เรื่องใส่ตรงใส่หยังค่อยเอาไว้มื้อหลังเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง มื้อนี้มันค่ำแล้ว เอาตอนนี้ก่อน นี่ สมมุติตอนตีผังนี่มันก็สิบ่ทันมีเสาเนาะครับเนาะ ตอนตีผังนี่บ่ทันมีเสาดอก เฮาก็เตรียมวางผังตีผัง ก็คือเตรียมไม้มา ไม้เฮ็ดผังนี่เตรียมมาสี่โต ไม้สี่โตนี่ก็สิมีตัวสั้นอยู่ทางนี้ตัวหนึ่ง อยู่ทางพุ้นตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวยาว ตัวยาวอยู่ข้างนี้ กับข้างนี้ ให้มันยาวเท่ากันเด้อครับ ตัวสั้นข้างนั้นกับตัวสั้นข้างนี้ก็ให้มันความยาวเท่ากัน ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สมบูรณ์วันถอย ไม้ตีผังนี่ วิธีตีผังแบบโบราณ แบบบ่ใส่ฉาก อาจสิเป็นกับการเฮ็ดคนเดียวบ่ หรือเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่เหตุการณ์แหละครับ แต่วิธีเฮ็ดมันมีแบบนี้ โบราณเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ คันผู้ที่ใส่ฉากก็บ่เป็นหยัง ก็ใส่ได้ แต่ว่าการใส่ฉากนี่ คันจับฉากบ่พิถีพิถัน เส้นทะแยงมุมมันก็บ่เท่ากันเด้ครับ นั่นก็แปลว่าบ่ได้ฉาก แต่ถ้าเฮ็ดสูตรโบราณสูตรแบบนี้นี่ ถ้าทะแยงมุมได้กันก็คือหมายความว่ามันได้ฉากแล้วนะครับ วิธีเฮ็ดก็คือ เอาเชือกขาว เส้นใหญ่ที่สมควรเติบ เอา บ่เอาเชือกน้อยเด้อครับ มันสิยืดหยุ่น เอาเชือกขาวนี่มาผูกมุมนี่ นี่ผูกมุมนี่ ดึงมาเฮ็ดเส้นทะแยงมุม ดึงมาใส่มุมนี่ <coughs> แต่ตอนนี้มันอาจสิบ่ชัดปานใดเสามันบัง ดึงทะแยงมุมจากมุมนั้นเฉลียงมาใส่มุมนี้ นี่มาใส่มุมนี้ แล้วก็หมายไว้ อาจสิเอาเชือกฟางหรือหยังมาผูกไว้นี่ก็ได้นี่ แต่ว่าผมเอามือบีบเอา แล้วก็ย้ายมาใส่มุมนี้ ย้ายมาใส่มุมนี้ แล้วก็เอาต้นเชือก นี่ ต้นเชือกนี่ ย้ายมามุมนี้ เฮ็ดเส้นทะแยงมุมเป็นเครื่องหมายคูณ นี่ มาใส่มุมนี้ ต้นมันใส่มุมนั่น บัดนี้ก็เอาปลายมันมาใส่มุมนี้ บัดนี้ เอาปลายมาใส่มุมนี้ หม่องที่เฮาหมายไว้นั่น หม่องที่เฮาเอาเชือกแดงหรือเอาอิหยังไม้เสียบไว้ ตะปูเสียบไว้นั่น ให้มันมาพอดีกับมุมนี้ ถ้ามันสั้นไปหรือยาวไป เฮาก็โยกตัวนี้ได้นี่ ตัวเพราะเฮาบ่ทันตีหลักนี่ เฮาตีผังเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ตีผังเป็นกรอบสี่เหลี่ยมวางไว้นี่ ถ้ามันบ่ได้เฮาก็โยกได้ นี่ โยกไป โยกไปให้จุดที่เฮาหมายไว้อยู่มุมนี้คือกัน ก็แปลว่าเส้นทะแยงมุมมันได้แล้ว แปลว่าเส้นทะแยงมุมได้แล้ว นั่นก็คือ ความหมายก็คือมันได้ฉากแล้วนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้ใส่ฉากใส่เอ็น แต่ไม้ที่สิเฮ็ดผังนี่ให้มันสิตรงๆ แหน่เด้อครับ อย่าให้มันคดมันโค้งหลาย มันสิคลาดเคลื่อนได้นี่ ให้ไม้ตัวนี้มันตรงๆ ให้มันตรงๆ ด้านสั้นด้านยาวให้มันตรงๆ มาตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้ว ในเมื่อเฮาหาเส้นทะแยงมุมได้แล้ว ตอกหลักเลย นี่ เอาหลักมาตอกใส่มุมนี่ นี่ หลักมาตอกใส่มุมนี่ แล้วก็มุมนี้ ตอกทั้งสี่มุมแล้วครับ นี่ เอาหลักมาตอกใส่มุมทั้งสี่มุม ตอกให้มัน หลักให้มันขึ้นตรงๆ อย่าให้มันล้ม นี่ อย่าให้มันล้มจังซี่ หลักต้องให้มันตรงๆ ตอกลงตรงๆ ตอกลงตรงๆ แล้วก็จับระดับน้ำ นี่ฮอยผมเฮ็ด จับระดับน้ำนี่ จับระดับน้ำสี่ต้นได้กันแล้วก็ยกขึ้น นี่ยกผังนี่ขึ้นนี่ ยกผังขึ้นมาใส่เส้น ตีตะปู ยกผังมาใส่เส้นตีตะปูไว้ทั้งสี่มุม ตีตะปูไว้สี่มุมแล้ว ช่วงกลางนี่มันยาวมันอาจสิอ่อน เอาหลักหนึ่งมัด แนบเข้าไปนี่อีกตีอีก ตีหลักแล้วก็ยกผังขึ้นใส่ แล้วก็ตีให้มันได้ระดับกับ ส่วนทั้งซ้ายทั้งขวา อาจจะจับระดับน้ำมันเร่งเอาก็ได้ต้นกลางนี่ แต่ผมเร่งเอาเลย <coughs> พอไม่ให้มันตรงดี ยกขึ้นสูงสมูก็ตีเลย ในเมื่อ ตีหลัก เรียบร้อยแล้ว ก็ขึงเชือก ก้นหลุม ขึงเชือกก้นหลุม ขึงเชือกก็คือ วัดออกจากมุมมา วัดออกจากมุมมานี่ วัดออกจากมุมมา80 80ก็ขีดตอกตะปู ทั้งนั้นคือกัน ระหว่างมุมหนึ่งกับมุมหนึ่งวัดออกมา80แล้ว ขีดตอกตะปูไว้ขึงเชือก แล้วเราก็วัดไป เดี๋ยวห้อง5 ศอก6 ศอก ห้อง5 ศอก6 ศอก ก็แล้วแต่ ว่าไปวัดมากก็มาขีด นี่ ขีด ขีดแล้วก็ขึงเชือกเรียบร้อยแล้วก็ หาจุดก้นหลุม เอาหลักปักไม้ไว้หาจุดขุดหลุม นั่นก็คือเป็นอันว่า เรื่องตีผังเรียบร้อย ขั้นแรกอันดับแรกก็คือ ตีผังขุดหลุมเรียบร้อย การสร้างบ้านขั้นต่อไปก็ค่อยว่ากัน สำหรับมื้อนี้ก็เอาแต่เรื่องตีผังซะก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันเดี๋ยว มื้อหน้าผมสิพาเบิ่งวิธีต่อไปวิธี ตั้งเสาวิธีใส่ขางใส่ตรงค่อยว่ากัน มื้อนี้ก็เอาเท่านี้ซะก่อน เบิ่งเรื่องเฮ็ดผังซะก่อน สำหรับผู้ที่เป็นช่างแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง สำหรับผู้ที่บ่ทันเป็นช่างบ่ทันเป็นช่างสร้างบ้าน กำลังคิดว่าอยากสร้างบ้านแต่บ่มี ทุนหลายเก็บทุนไว้จะซื้ออุปกรณ์ ใส่แฮงเจ้าของเฮ็ดเองบ่ต้องจ้างช่างก็ประหยัดได้หลายเติบ สำหรับช่างใหม่ ผู้กำลังคิดสิสร้างบ้านก็เบิ่งผมเฮ็ดไปพร้อมๆกันนี่ได้เลยครับ เรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดไปเรื่อยๆตามขั้นตอน สำหรับผู้เป็นช่างแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ซะก่อน คลิปหน้าค่อยว่ากันขั้นตอนต่อไป สำหรับมื้อนี้เบิ่งการตีผังเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไป ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน คลิปหน้าพ้อกัน สวัสดีครับ